ตุกอีกนะ
โอ้
สูงแล้วทั้งนั้น เฮ้ยช่วยหาฟังกันครับ
อ๋อเอาเดี๋ยว สองคน สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับมื้อนี้พี่น้องไม่ได้พาขึ้นเขานะครับ พามาลงน้ำลงหนอง
ที่มือขึ้นโคกมันนี่ลงน้ำ
มีลงน้ำ เล่นน้ำอีกเที่ยไหมขึ้นโคกไม่ได้เห็นห้อนนะ <laughs> เอาพี่น้องนะครับมื้อนี้ครับ มาว่านแหนะครับหนองเก่า ที่เคยว่านหลายปีแล้วนะครับ
ฮ้อนคือว่านน่ะเขาทายด้วยนี่
กำลังหื้อไม้หื้อหญ้าขึ้นอยู่
ว่านโอ้ยมันฮ้อนครับ
กากเอาปลายพี่น้องนะครับ หลังบ้านบ่าวแผน นี่แหละ
ลืมไป
เขาคุยลำ
เดี๋ยวไปตัด อันนั้นก็ตัดออกเล่นบกโกโดน
มา มือได้จากน้อยแล้วพี่น้องนะครับ เกือบแปดแล้วล่ะ ใส่สูตรได้ ลากเอาเด้อ ลากไปทางใด
นี่แล้วความ
เดี๋ยวมันเลย มันมาหาปลา
บ่ไปใส่หรอกเด้อ
ไม่ได้ออกกล้องของเขาเลย
<laughs>
เอามึงไหน
เนื้อ เอา วาง
มามากูมาใส่ปลาน้ำแล้ว
เนี่ยมาเช้ามันคือจังสิบับบุบับแท้เลย
มันแตกแล้วเนาะ
มาใส่ไปใส่ดอกอยู่นี่แหละ ปลาขาว
ลูกตีนกันมันตัวหนึ่งเหยียบมันคือบ่คือปลา
งูเหลี่ยมอยู่ มันงูเหลี่ยมคือปลางูเหลี่ยม
เอาตีนก่อนเด้อ
ลูบไปก่อน ใจเย็น ลูบมาเดี๋ยวมันห้อย ขาดห้อยตีนมันคือบ่ซุ่นที่ตัวเลย
เห็นบ่
เอาลุยเลย ใจเย็น
โอ้ สางนี่ย่างคักเลยครับ ไม่อัศจรรย์เลย
เอ้ยอย่าไปยันมัน
<laughs>
มันเป็นปลานี่
คุณบ่
มันเป็นปลานี่
ผ่านเลย
ปลาให้เขา
ข่าวหน้าดิ
ขาว
มาข่าวค่อยล้ำ
ขามปลาขาวเจ้า นี่นะ
โอ้ยตัวยังอ้วนเลยพี่น้อง
ตัวแรกของเฮามือนี้
ไข่น้ำครับ
นี้ก็มีน้ำกันเป็นเลย
มาเลย
เบียดหลังพ่อใหญ่เบียดหลังพ่อใหญ่ไป เบียดหลังเลย ผมจะอยู่มุมนี้
เครื่องกับคู่แล้วครับ ลากบอกไม่แล้วเด้อ
เบียดไปพุทธ
ไม่แห่แล้วเต้นอยู่แต่มัน
เดี๋ยวเขาก็คอยงมไปสองปากเลย ดึงไปเบียดไป
เหยียบใส่กันเลยเด้อ
บ่
<laughs>
เบียดไปเบียดไป
มา
มันตกบ่ไปอะป่ามัน
บกเลย บกดังลงเลย
มุดแล้วเลย
โอ้ยโอ้ย
ไม่ยัง
เหลี่ยม
คอตัวนั้นเลย
บ่เป็นปลาคอ ปลาขาวแต่มันตัวใหญ่
ของตานี่มันต้องได้สก อันมุดดินแหเข้าไป <laughs> มันเอาออก ด่าแล้วด่างแล้วมันที่
โอ้ย
อู้
ปลา
หาเจ็ดจิตา
ยาวทั้งยาวทั้งไง
ขาว หลุดมือเลย ใส่ปลาคอตัวนี้
พ่อปะ
ไปหน้าดัง
<laughs>
ไปหาน้ำมันเบิดอะ
แม่นบ่มาเบิดดอก
ปลาคอเห็นตัวที่ว่าท่านได้พ่อตัวเลย
เอาปากนะพวกเขาสิแต่มันตะกอน
บ่ เข้า
ปากมันลง
แต่ตัวโดดซ้ำนั่นมัน สามคน ใจพูดขึ้นเนาะ เออปลาแล้วส่ง
พูนบุยบุยยุน ฟังน้ำพุ่น
มันม่านโง่หมุนหัวเลย
โชคยังไงก็แห่เราได้โชคเร็วเร็วเร็ว
นี่เป็นไหนม่วงเว้ย
ตาเขาออกกุ้งเลย
เรื่องว่าคือ
อยู่กับอยู่ซื่อๆเว้ย ฮ้อนบ้านน่ะ
พญาแดงตอนเที่ยงเจ้าไปเอาดัง มาให้หน่อยเด้อ ดังกัดวะ
กัดเพิ่มอีก
เออกัดถึงเนี่ยเอากอไผ่หนึ่งมา คือข้าวเดียวเนี่ยหลายๆคนน่ะ บัดนี้ดังบ่ต้องฮื้อออก
ถ้าเปลี่ยนตีนไปทางพุ่นเนาะ
ทุนบ่เนี่ย
จับตีนไปทางพุ่นเอาไว้
เนี่ยมื้ออื่นก็เจ้าก็พ่อใหญ่แหวงกับมันวันที่แหละปลาขาว เอาผมสิไปพุ่นข้าวเดียว
ผมไปข้าวเดียว
นี่
ไปอบต
มาแล้ว
ร่วมกิจกรรมของเขาเขาที่ไล่ออกจากอบตแล้ว
เนาะ เขาสิไล่ออก ตุ้มแบบเลย
เอาหนัวเขาเลยเนี่ย
เบิดแล้วเจี โอ้ย เบิดแล้ว เอาปะเนี่ยเอาปลาไหม
มันอยากเอาปลาขึ้นได้แล้ว
ว้าย โอ้ย เอาเด้อจับไปเนี่ย โอ้ยใครสิบ่แตกซะบ่ตัวนี้
<laughs>
เนาะ
เอามันอยู่นอกแหพี่อะ
มันมาหมุนแห เอา ได้ทำนั้นสิเลย
ใช่
บ่นี่นะ
มีแต่ไม้เต็มเลย
โอ้ย
ประมาณปากบาทบาทนี้ผมก็ได้เก็บสักจับตัวอยู่เนี่ย
เนี่ย
มีบ่
มี มันก็ค่อยมีไปละ
มันต้องช่วยกันนะมัน
ฮะ
อันนี้ปลาคอปลาดุกบ่
นี่แหละเนาะโดดอยู่ตามๆเห็นอยู่นี่
แม่นบ่ โอ้ยมันเฮ็ดไอ้
ถ้าที่ให้หลายสู่ปลานี่บ่ได้หรอกนี่ตามที่เอาทุกปีวะ
ไปโลดนี่
เอาทุกปีเนาะพ่อใหญ่ปลาคอปลาดุกอะ เนี่ยอยู่ในหลุมมันเป็นถ้ำเนี่ย เนี่ยกอไผ่เนี่ย เอาด่างปากหนึ่งมากัดหันดึงตีนตัวนี้ไปแล้วก็ ตูดไปอีกก็ได้เนี่ยตูดไปพอหลัก
โอ้ตายไทยไทยพวกผม น้อยถุงน้ำมันมันเป็น
น้อมกะละมังมาไว้น้อม
จะมาตาย
โอ้ได้ปรากฏครับนั่นน่ะ
ประโคตรตรงไหนเราเห็นแต่มือเดียว ไม่ไปแล้วบ้านอย่างนี้เขาจะแบบ
ว่าที่บ้านหมอง เขาอีรัด
โอ้
ว่าสิสูบแห้งเห็น
ว่านแหบาทนึงครับพี่น้อง ได้หอบขึ้นแล้วครับ หญ้า
หญ้าสิ
หญ้า
ว่าเป็นหอบปลาว่าเป็นโอ้
บาทนึงไปเนี่ย เอาใส่สูตรไดนอมันเนี่ย โอ้โห
มันอยู่ในป่าไผ่
ออกปะ ออกอีกแล้วครับ
อยู่เนาะ
ให้เติบให้เติบ
อันนี้ด้วย
มาปะ เอาเลยพี่กัน นี่ไล่ไล่ไล่เข้าไป นี่แหละ จับเลยใส่กูเลย ตุ่มเหอะพี่น้องนะครับ ปลาอยู่ในเหอะ แต่น้ำเท่านั้นแหละ ลืมถือมีดมาน้ำ
หลายเป็นนิ้วอยู่นี่เนี่ย
หลายแล้ว
บ่ฮื้ออันนี้ออกเนี่ย
คือไม่อะ
ว่าดึงอันนี้ออกจะไปอันดึงออกไปสิเนี่ย งาไผ่เนี่ย เห็นว่าอันไอ้มิน เห็นงาไผ่บ่ อยู่นอกอ่ะ เห็นป่ะงาไผ่อะงาหัวตรงนั้น เอาออกแล้ว เออติ เออ นี่ นี่ ไม่ยากมาแล้ว
จับเอาเลยนะถ้ามันตายจับเอาเลย
ใช่กันได้เลย
เอาเลยเรียกเอาเลย มันเอาไว้โดนมันตาย
โอ้ยปันนี้ปะคอปะคอ
ขวา โอ้ ของแท้พี่น้อง สัดขึ้นไปทางเทิงไม่ได้ปะ
เดี๋ยวกันนะ
อ๋อซิดขึ้นไปทางเทิงเลย
นี่ไอ้แม่น
บอกว่าครับ
เอ้ย เอาไปดึงไปอันนี้ดึงไปเอาถอยไปก็ได้ถอยไป
มา
ต้มตีนเขา
ออกจาก
ต้มตีนเขา
นั่นแหละครับตุ่มเขาเลยพี่น้องมาเลย
ต้มตีนเขาเคยเห็นเป็นปะ
รูปตีน
ลูกตีนเขา
รูปตีนเขาแอนเป็นพวง
โอ้ลูกตีนเขามาสร้างมัน ลูกตีนเขาดิ
ตุ่มตีนตุ่มเขา
ต้มตีนเขาไม่ต้องจับ เดี๋ยวเดี๋ยว เครื่องโคกก่อน
โอ้โห ปลาควาเด้
ปลาคอ
ปลาควางุ้มเอาปลาควา
ตุ้มอะไรตัวนี้ตุ้มอะไร
งุ้มเอาคอกัน
ตัวนี้
จับได้ไป
นี่ครับ
โอ้ ปลาควา
ขึ้นไปขึ้นไป
มาตุ่มเขามาเลย
ไปเลยพี่
ตุ่มต่อ ตุ่มไป เอารอเบิ่งกันพี่น้อง
เออมาดีนะ
ตุ่มเอาสุดตุ่ม ตุ่มสองคนไปเลยค่อยยี่ไป
ตุ้มกินเขาไหม
เจ้าตุ้มเอาเลยทีเดียวนะ
โอ้
สูงแล้วทั้งอ่ะ
กินเขาไหม
เดี๋ยวบอกงมเอา เฮ้ยช่วยหาฟังกัน
เดี๋ยว
อ๋อเอาเดียว สองคน อ่ะตรงนี้ก่อน ไปก่อน
ไป
ไป โอ้ย
นี่ต้อง
ดึงเหอะลงมาไว้คือเก่าน่ะ
เงินมา
ให้
อ๋อเดี๋ยว อุ้มหน่อยๆพี่น้องนะครับอุ้มน้ำอุ้มหน่อยๆอุ้มเดียว
เอาโอ้
คอใส่ไว้แน่นะ โอ้
ตัวนี้แหละตัวจุดหน้าทางเขาไว้ตัวนี้เนี่ย
เห็นป่ะ วุดเลย
สอยวัดขาผมประมาณได้
นี่ครับ อุ้มน้ำแล้ว
หาคนมันหากินมัน เพียเห็นแล้ว
สันรู้ลบเลย
ปลาตองตัวนี้ไหม
โอ้ตัวใหญ่แล้ว
โอ้ย
หมากอยู่ในป่าพี่น้อง <laughs>
ท่านได้เบิดเด้อ
หมด
ขาบ่คนหลายเบิดมุนเบิดว่า
ว้ายมันจะหลับลงทันแล้ว ครับ
ปากตองตรงนี้ มีไว้มัน
เครื่องคุ
เราดังกัดคุณเลยเพราะยี่แดงเราดังเราอยู่พาพูดคนหูกันอยู่
อ๋อ
หมดไป มันมีอยู่ด้วยครับ อยู่ใต้คลิป ขี้หยาพี่น้อง
เอาไอ้โชคไปใส่ แม่น โชคไปไหน
เดี๋ยวสามแหยัง
โอ้ยแผนกสร้างสิ